โอ้โห ไม่ต้อง ผิดมาถึงก่อนเขานึกว่าคิวแล้ว
นึกว่าลัดคิวไปแล้ว
ไหนเต่า พวก จีนไม่ค่อยแถวหรอกเขาตัดคิวเขาอยู่เลย
กำลังเข้าแถวต่อคิวเพื่อขึ้นชั้นชั้นที่สาม ฮะ
不来不来不来
ต่อแถวเข้าคิวเพื่อขึ้นชั้นที่สามนะครับ
อะไรนะ
ต่อแถวเข้าคิว
ไปไหน
เพื่อขึ้นชั้นที่สาม
เหรอนี่ชั้นที่เท่าไหร่
คนเยอะ ชั้นที่สองนะครับชั้นที่สอง คนเยอะมากมาย
อ่ามีคนลัดคิวไหม
น่าจะมีอยู่นะแต่แต่เราก็ไม่รู้
<laughs>
เรายังมือใหม่
อ่ามีอาจริงลัดคิวอ่ะอาจริงอ่ะ ไปข้างหน้าดิ แถวหัวไง
ไอ้หัว
หิวน้ำ หิวน้ำ
โอ้ยทางขึ้นเลยนะ ทางขึ้นครั้งแรก ทางบันไดขึ้นไปชั้นสามในสมัยโบราณ
โบราณเลยเหรอ
ไงทางบันได
อ๋อนี่แถวนี้ใช่ไหม ทำไมไม่ให้ขึ้นอ่ะทางเนี้ย
没有，大家上去了，哪个都没上。我妈应该没上吧？我妈上了，我妈快到了。
เอาเฮ้ยนี่มือถือตาเต่ามาอยู่นี่เหรอ
เอ้าเฮ้ย โอ้โหด็อกเตอร์
ใช่เปล่า มาดูดิ
มือมือเร็วจริงนะเนี่ย
เฮ้ย
นึกว่าอะไรมันคำคำเมื่อกี้เนี่ยหยกหยก
โอ้เมื่อกี้รู้ป่ะ
เห็น
หายไปก็เรียบร้อยเลย
สะดุ้งนิดนึงจริง สุดยอดจริงเจอ
ขาขึ้นมันช้า ขาลงมันไวอยู่
ทางบันไดขึ้น ใช้บัตรไปฮะใช้ไม่ใช้
สาวสักหน่อยไหมถึงว่า รัดได้เด้อเกิดเด้อ
ก้อนหินหูเขา
นั่นเลยต่อ มันมาเบียดกันตรงเนี่ย กลุ่มซ้ายเนี่ย ขวา